ปลาอะไรเอ่ย ลองแปรรูปเนื้อดูซิคราวนี้จับปูครับผม <laughs> อู้จับปูไปขาย ส่งปูให้หน่อย นั่นแหละ ปั๊บปั๊บเอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Mastery Fisherman พ่อค้าจับปลามาขายในตลาดนั่นเองนะครับผมก็เป็นเกมที่เราจะได้เล่นเป็นชายที่มีรถเข็นคันหนึ่ง เราจะต้องออกจับปลาที่อยู่ในน้ำและนำมาขายในตลาดเพื่ออัปเกรดรถเข็น ขยายตลาดการจับปลาของเราให้ใหญ่โตขึ้นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าเกมนี้จะน่าสนุกแค่ไหนกันนะตอนนี้นี่ อุ้ย เก็บเงิน แล้วก็เอาเงินมาซื้ออะไรเอ่ย อุ้ย fish มอนเกอร์นี่ปึ๊บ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 โอ้โห เหมือนจะเป็นเครื่องจักรแปรรูปปลาใช่ไหม แล้วก็ตอนนี้นี่เริ่มมีการลงน้ำครับผม มาหูยลงสลึก นี่ใช้เงินซื้อปลาครับผม แล้วก็ทำการตามหาปลา นี่2ตัว3ตัว4ตัว5ตัว อู้เราแบบว่าเก็บปลาได้ค่อนข้างจะเยอะ ปลาอะไรเอ่ย ลองแปรรูปเนื้อดูสิ อุ้ยต้องมาแบบว่า100ตรงนี้อีก มาปึ๊บปึ๊บนี่แคชเชียร์ครับผม รู้สึกว่าจะเป็นเนื้อปลาแซลมอน เอาละเดี๋ยวเราก็เอาเนื้อปลาแซลมอนมาวางขาย แล้วก็ทำการคิดเงินวิ speed up นี่คือถังขยะ โอ้โห ต้องเอาถาดนี่มาทิ้ง แล้วก็ตรงนี้มีพนักงาน30 เอาละปลดล็อกพนักงาน อู้ช่วยขายครับผม ตรงนี้ใช้เงินอีก60ขอแทรกหน่อยนะ เอาละปึ๊บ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 อุ้ยเพิ่มโต๊ะอุ้ยมีพนักงานสำหรับการจับปลากันด้วย อุ้ยตอนนี้นี่มีรองเท้าสเก็ต แม่เรียกได้ว่า เดินสบาย นี่มีคนขายให้ครับผม โอ้โหโอ้โหสงสัยเกมนี้นี่เราต้องเน้นการจ้างเยอะๆมาปะปราบอ๋อพนักงานคนใหม่ครับผม อุ้ยมีคนจับปลาให้ใช่ไหมเอ่ย ดูสิตอนนี้อุ้ยจับได้ทีละ3ตัว ปะปะป้าแปรรูปอุ้ยคนงานตรงนี้น่าจะจำเป็นโอเค ตอนนี้ปลดล็อกโอ้โห เป็นแบบออฟฟิศเลยนะแล้วก็ดีอีก10ปึ๊บปรึ๊บมีออฟฟิศ เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างครับผมธุรกิจดีเก็บถาดลูกค้าจะได้มีที่นั่งกินอุ้ยเอาปลามานั่งแบบว่านั่งกินแบบนี้เลยแซลมอน ปึ๊บปรึ๊บตอนนี้เงิน60 64ได้เงินทีละเล็กทีละน้อย ปลดล็อกตรงนี้ปึ๊บปรึ๊บ โอ้โหมีให้ปลดเยอะแยะไปหมดเลยนะ ส่วนตรงนี้ก็ ดูสิอุ้ยนี่มันคืออะไรเอ่ยเอาปลานี่มาวาง เออ เรื่อยๆเรื่อยๆครับผม ตอนนี้เดี๋ยวเราก็เน้นการขายก่อนละกัน เพราะว่าอยากจะได้เงิน อุ้ย ตรงนี้นี่เงินฟรี 137 ตอนนี้เดี๋ยวเราก็ขยายที่นั่ง อุ้ย เฮ้ย rich man มีคนรวยตรงนี้ โอ้ย เฮ้ย ใครมาวะเนี่ย มีลูกค้าที่เป็นคนรวยมาต่อคิว อุ้ย ทิ้งถาด ขยะไปก่อน ไม่มีคนคอยเติมเลยล่ะ ตอนนี้ปลดล็อกตรงนี้ผม ปลาเครื่องทำปลาเพิ่มเติม เดี๋ยวเราก็เอาเนื้อปลานี่มาวางไว้ที่ตรงนี้ เพื่อทำการแพ็กเกจอุ้ย เดินช้าจริงๆเราจะต้องนำมาขายให้กับคนที่จะกินแล้วก็ต้องนำมาให้ตรงนี้แพ็กกันด้วย รู้สึกว่า อุ้ย เราจะต้องเอาไปส่งใช่ไหมอุ้ย มีรถแบบออเดอร์ครับผม มานี่ ต้องการกี่กล่องกี่กล่อง อุ้ย ไม่พอ โอเค ได้มาอีกกล่องหนึ่ง เราก็ต้อง นี่ปลดล็อกพนักงานขายครับผม มาแล้วจ้า มาส่งปลาแซลมอน ปึ๊บปรึ๊บ นี่ปึ๊บปรึ๊บ เก็บเงิน ขายแบบว่าให้คนมานั่งกินเยอะๆก่อน อุ้ย คนแบบว่าคนรวยกำลังเริ่มเซ็ง ต้องการ6ถาดเลยเพื่อน โอ้โหโอ้โห เร็วๆ อีก2ถาด รีบๆขาย ตอนนี้นี่พนักงานจับปลานี่จับปลาได้จำนวนมาก สบายๆอยู่ นี่เราแบบว่าต้องใช้รองเท้าสเก็ต ตอนนี้ อุ้ย นี่มันออเดอร์พิเศษ เหมือนมี Grab <laughs> เดี๋ยวเราจะรีบมาส่ง special order อ๋อ นี่ไง อุ้ย จุได้2ส่งให้ทีละนิดทีละหน่อย ได้เงิน150เลยนะ มาแล้วจ้า ออเดอร์พิเศษ รับไป150 เราก็ขอดูหน่อยสิว่า HR นี่ทำอะไรกันได้ เฮ้ย สามารถอัปเกรดพนักงานได้ครับผม จ้างพนักงานมา1คน staff คนนี้ช่วยทำอะไรเอ่ย เดี๋ยวว่ารอดูกันนะ เฮ้ย อ๋อ เอาถาดไปทิ้ง โอ้ แต่ว่าตอนนี้นี่เราต้องการแม่อีกคนหนึ่งที่ช่วยในการเอาปลาไปเสิร์ฟ ต่อไปตรงนี้นี่เป็นการอัปเกรดครับผม อัปเกรดตัวละครของเรา โอเค อัปเกรดไปอย่างละ1อู้ พนักงานทำงานได้ดีมาก เริ่มจะมีแบบที่ว่างครับผม นี่ไง เริ่มจะเอาปลามาเสิร์ฟได้ด้วย ตอนนี้นี่เราจะมาปลดล็อกตรงนี้ 500 ครับผม โต๊ะใหญ่ แล้วก็อีก300ตอนนี้นี่มี skin กันด้วยนะ <laughs> เอาเหรียญมาซื้อ skin เอาละตอนนี้นี่เราจะต้องหาเงินให้ได้จำนวนมากๆครับผม นี่ขายปลา ปึ๊บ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 นี่ส่งให้แบบว่าคนนี้แพ็คปลาเรื่อยๆ แล้วก็ให้ ลูกค้าได้มีปลาไว้กินอุ๊ยโอ้โหนี่มันรถแบบว่ารถคนรวยใช่ไหมเอ่ยนำปลามาส่งให้ อุ้ยอุ้ยปลานี่เริ่มจะจับไม่ทัน <laughs> เฮ้ยเงิน 1,000 ได้มาเป็นพันนะผม เดี๋ยวตอนนี้เราจะ นี่เก็บตังค์ปลดล็อก 1,000 อู้ new store ใหม่ดูสิตอนนี้นี่เราจะไปที่ทางด้านขวาอยู่ในประเทศอเมริกาใช่ไหมไปพื้นที่ใหม่ มาถึง stage ที่2เริ่มมา ดูสิปลดล็อกพื้นที่ใหม่โอ้โห นี่มัน fishmonger ที่เป็นรูปปู เราจะต้องมาจัดการอะไรกันเอ่ยที่นี่ มาอู้เปิดโต๊ะแล้วคราวนี้น่าจะเป็นการจับสัตว์น้ำชนิดใหม่ เดี๋ยวเราก็ไปเลยเพื่อนปลดล็อก50ปึ๊บปึ๊บลงน้ำเฮ้ยพระฟราบ มีตัวอะไรให้จับเอ่ยเดี๋ยวจะเอาเข้าเครื่องผลิตวิคราวนี้จับปูครับผม <laughs> อู้จับปูไปขาย มาจับเยอะๆจับเยอะๆจะหนีไปไหน จะหนีไปไหนอุ้ย อุ้ยแบกได้โคตรเยอะ <laughs> ปูนี่อย่างล้น มานี่มานี่เอ้ยเอียงแบบจะหล่นแล้วเพื่อนนำเข้าเครื่องปั๊บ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 100ครับผมปลดล็อกนี่แคชเชียร์ไว้ขายโอเคอุ้ยปูนี่ออกมาเป็นแม่ผลิตภัณฑ์ก้ามปูแบบนี้ เอาไปกินเลยจ้า ลูกค้ากินอย่างอร่อยอร่อยเราจะได้เงินเยอะไหมสำหรับปู ถังขยะก็อยู่ที่ตรงนี้เหมือนเดิม เก็บตังค์ ได้เงินไม่เยอะเท่าไหร่นะตอนนี้เดี๋ยวก็ต้องมาจ้างพนักงานเหมือนเดิม มาพนักงานประจำจุดขายครับผมอยากจะได้เงินเยอะก็ต้องปลดล็อกโต๊ะให้มันมากๆไม่งั้นนั่งกินไม่พอตอนนี้ เรามาปลดล็อกคนงานจับปูกันหน่อย ช่วยฉันหน่อยสิแล้วก็ปลดล็อกออฟฟิศ จะได้มีพนักงานมาช่วยเยอะๆเหมือนเดิม เจ้าปูแสนน่ารักของเราปลดล็อกเลยจ้า เอ้ยแล้วก็ขอพนักงานเพิ่มหน่อย120 2คนแล้วตรงนี้นี่กลับมาที่การอัปเกรดที่แห่งใหม่นี่เราต้องมาอัปเกรดใหม่อีก ทั้ง speed ทั้งความจุสงสัยตรงนี้นี่ปลดล็อกการขาย ที่เป็นรถแล้วก็มาที่ตรงนี้ปึ๊บปรึ๊บเดี๋ยวเราก็เอาของมาส่ง มาแล้วจ้า ขายไป1ชิ้น ได้เงินมานิดหนึ่ง เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับเกมขนแบบว่าพวกสัตว์น้ำมาขาย ไม่เรียกได้ว่าจัดการกันอย่างน่าปวดหัวกันเลยทีเดียว <laughs> สำหรับใครที่อยากจะลองเล่นเกมนี้นะครับผมสามารถดาวน์โหลดกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยนะ แม่มาเป็นพ่อค้ากันได้เลย ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันด้วย คนละนิดคนละหน่อย เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีหาเกมสนุกๆมาแนะนำกันอีกนะ ในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ